ถ่ายเกาๆถ่ายยังไงให้เกา
นี่อยู่ที่ในแบบ
โรงแรมเนี้ยคือติด top three เลยบุกห้องของมิ้นท์กับไมค์กันค่ะ
พี่ฟิล์มแกล้งไอ้มิงกันปะ
안녕 แฟนๆ UMEGO ทุกคนนะคะ เรื่องของเรื่องคือช่วงต้นปีแบบนี้เกาหลีอากาศดีมากแล้วอยากไปไง แต่ที่พูดมาเนี่ยคือไม่ได้อยู่เกาหลีนะ นี่อยู่หัวหิน ก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วอ่ะ ก็เลยคิดว่ามาทำคอนเทนต์แบบแต่งตัวเก๋ๆมินิมอลมินิมอลที่ไหนที่แบบเรียบๆดูดีดูดีดูเกาๆนะคะ วันนี้มิ้นจะพาไปกัน ไปกันเลยจ้า ที่แรก Away by a day ค่ะ โอป้าว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอป้าว่าสลายเฮโยมากเลยนะ
มาถึงคาเฟ่ที่สองค่ะ นี่คือ Something to Feel นะคะ ตรงนี้เป็นมุมไฮไลท์เลยทุกคนมาแล้วก็ต้องมาถ่ายตรงนี้ ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง แล้วก็มีทางเข้าห้องน้ำแบบมุมกุ๊กกิ๊กเนาะเขามีกระจกวางอะไรอย่างเงี้ยเกาเวอร์ แล้วก็มุมเซิร์ฟ อันไหนไม่ ถ่ายเกาๆถ่ายยังไงให้เกา
นี่อยู่ที่ในแบบหน้าต้องดึง เอาแบบว่านิดๆหน่อยๆพองาม
เออ
นี่ Korea boy
พากลับประเทศพากลับประเทศ การถ่ายวัตถุใช่ป่ะแล้วก็ใช้แค่แบบแก้วน้ำแก้วหนึ่งหรือว่าเค้กอันนึงแค่นี้ก็พอ แล้วก็ถ่ายแบบข้างหลังคลีนๆนะคะ ตามร้านที่เขาจัดมาให้อยู่แล้วเนี่ยแหละ แวะมากินเตี๋ยวกันจ้า ร้านปอประทีปนะคะ ปักหมุด มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นราคาโอเคเลยนะ จานหนึ่งห้าสิบบาท พิเศษหกสิบ
ใช่ค่ะนี่ยังเจอเจอ Thank you
อืมอร่อย
ไม่ต้องปรุง
เออ ไม่ต้องปรุงเลยไม่ปรุงเลยนะ
อ่ะอ่ะทำอะไร
กำลังเซลฟี่ลงอินสตาแกรมอยู่ สวยมากทุกคนถึงที่พักเราแล้วนะ ที่นี่คือวาลาหัวหินนะคะ เป็นโรงแรมที่แบบเพิ่งเปิดมาไม่นานเอง แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องที่สวยที่สุดแล้วมิงว่า เพราะว่าเป็นวิลล่าเดินออกไปก็จะเจอสระใหญ่ๆเลย แล้วก็ออกไปอีกหนึ่งก้าวก็คือเจอทะเลแล้ว ดีมาก ชอบมาก คุมโทนเรียบๆ แพงๆ ดูดี มาดูบรรยากาศในห้องพักมิ้งกันค่ะ นี่มิ้งยืนอยู่หน้าห้องนะ จะมีสระใหญ่ ๆ ที่มิ้งบอก แล้วก็ข้างๆ มีมุมแบบนั่งชิลด้วย ทุกคนอันนี้คือไฮไลท์ ด้านหลังติดทะเลแบบนี้เลย แล้วหาดสวยมาก เขาเหมือนเอาทรายมาถมใหม่อะแล้วหน้าหาดมันเลยแบบสะอาด perfect เวอร์ อย่างหนึ่งที่มิ้งชอบเลยนะ ต้นไม้ใหญ่ ๆ ต้นเนี้ย เออ มันวางอยู่ตรงนี้เลยเว้ย เห็นปะ ดีเนาะ ปล่อยมันเรามาดูในห้องของเรา ข้างในห้องก็จะเจอเตียง king size ใหญ่มาก แล้วก็มีทีวีที่เป็นขาตั้งแบบเนี้ย อันนี้แพงเลยใช่ปะจำ
แพงมาก
แล้วเขาก็มีอันเนี้ยที่เรากินหมดแล้วเป็นขนม เป็น welcome อะเนาะ น่ารักมากเลยอะแต่เรากินหมดแล้วสภาพก็จะแบบ <laughs> ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ เผื่อใครยังว่ายสระน้ำข้างนอกไม่พอใจนะคะ เข้ามามีอ่างตรงนี้ด้วย
แช่ไปเลยจ้า
ซึ่งแบบ เอออ่างกลมๆแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ถ่ายรูปแล้วน่ารักเนาะมัน มันแบบเออถ่ายรูปแล้วดูดีอะดูมินิมอลตามคอนเซ็ปต์ของเรา
ใช่
มิงชอบการตกแต่งของที่นี่นะมิงว่าการบริการเขาดีทุกอย่างเขา perfect แล้วเขาแบบจัดวางทุกอย่างเหมือนกับว่าเขาคิดมาหมดแล้วอะกระจกทุกอย่างเขาจะแบบมีความโค้งมีความคิดมาแล้วว่าเออมันมันน้อยๆแต่ว่ามันดูดีอะ และอย่างตรงเนี้ย แค่เป็น rain shower ธรรมดาใช่ไหมแต่เขาก็ไม่ได้ติดตีกำแพงทึบไงคือข้างหลังเขาก็ยังคิดว่าเออ ให้เรารู้สึกว่าเออเราอาบน้ำกับธรรมชาติอะไรเงี้ย ห้องนี้คือ perfect Morning ยามเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราแต่งตัวเป็นคู่นะ ส่วนข้างหลังเขาก็แบบแต่งตัวตามกันตลอดเวลาไม่รู้ทำไมเขาไม่ค่อยคิดกันเอง เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปตามแถวแถวหัวหินกันว่ามีอะไรน่าดูบ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปโรงแรมอีกรอบหนึ่ง
แต่วันนี้หน้าใสจังอะ
คาดผมน่ารักไหม กล้องมันดีไง <laughs> อ่ะสปอนเซอร์กล้องเข้าได้นะคะ ที่คาดผมน่ารักด้วย ไม่ได้ป่วยนะ นี่มันแฟชั่น แวะเติมพลังกันหน่อย หมูอ้วนหิวแล้ว เออหมูทั้ง สาม ตัว สี่ ตัวหิวแล้ว นี่ร้านโคขุนบ้านตอไม้ค่ะ ดูใน Google Map เลย ขึ้นว่า rate เยอะๆ เราก็เลือกร้านนั้นแหละ ดูง่ายๆ แต่น่าจะอร่อย จานของเรามาถึงแล้ว ของมิ้งคือบะหมี่เนื้อตุ๋น เนื้อสดแล้วก็ลูกชิ้น รีวิวสิ นอกจากการใส่พริกทั้งชามแล้วมีอะไรอร่อย
หมดแล้ว
<laughs> เป็นไงบ้างรสชาติ
หมดแล้วอ่ะ อร่อย
อร่อย ได้เรื่องนะ เหมือนทริปนี้มาแบบรีวิวก๋วยเตี๋ยวต่างๆ ทุกคนดูเนื้อที่เขาให้มาเนี่ย อันนี้เนื้อสด
พี่ครับสั่งเพิ่มหน่อยครับ
อืม ไม่หวานไม่เค็มไม่ต้องปรุงกลมกล่อม ที่นี่คือ I TIM Station ค่ะ
ไอติม
พอดีว่าแวะเติมน้ำมันตรงนี้มันจะอยู่ข้างๆกับที่พักบาบาบีชแล้วก็ขับเลี้ยวเข้ามาพอดีเจออันเนี้ยมันน่ารักดีแล้วมิ้งใส่เสื้อสีเขียวไง แล้วก็เหมาะกับต้นกระบองเพชรก็เลยมายืนถ่ายรูปตรงนี้
เข้ากับ
ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม
ได้อยู่
ใช
เออแล้วเนี่ย
่
อันนี้อะไร เอ้ยเข้ากันอยู่
นี่เป็นเป็นคนขับรถ
โอป้าโอป้า
แล้วเราค้นพบว่าภายในร้าน I TIM Station เฮ้ยเขาไอเดียดีมากเลยอ่ะคือเขาเหมือนมีพื้นที่ไม่เยอะใช่ป่ะอันนี้มิ้งเดาเองนะเก๋ไหม ตอนแรกก็ว่าจะอยู่ข้างนอกนานนะคะแต่ใจเรียกร้องให้กลับมาโรงแรมเพราะโรงแรมที่เนี้ยสวยเหลือเกินอะมิ้งอะเดินมาเดินดูเรื่อยๆแล้วก็ดูตามมุมต่างๆมิ้งรู้สึกว่าที่เนี้ยนะเขามีการคิดเรื่องของการวางเงาต้นไม้สวยมากๆเว้ยอย่างตรงเนี้ยเขาก็จะมีมุมนั่งแบบน่ารักน่ารักเข้าไปถ่ายในเนี้ยน่ารักมากเลยนะเมื่อกี้มิ้งลองมาแล้ว แล้วสระน้ำอ่ะยิ่งกว่าคำว่าใหญ่ <laughs> คืออย่างกับทะเลสาบ เดี๋ยวแพนให้ดู ยาวไปยันนู่นเลยใหญ่มาก ถ้าถามตอนเนี้ยว่ามิ้งชอบโรงแรมไหนที่สุดในหัวหินตั้งแต่เคยมารู้สึกว่าโรงแรมเนี้ยคือติด top three เลย เพราะทุกมุมมันดีมากจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นด้วยอากาศด้วยที่มิ้งมาตอนนี้แล้วลมทะเลมันเย็นแบบตลอดเวลาคือลมเย็นจนเราไม่รู้สึกว่ามันร้อนอะไรเลยขนาดมีแดดแบบว่าส่องลงมาตลอดนึกออกไหมนี่เพื่อนคือเดินถ่ายรูปไม่มีใครสนใจมิ้งเลยเพราะที่นี่สวยมาก มาบุกห้องของมิ้งกับไมค์กันค่ะ ได้ข่าวว่าห้องนี้เขาเรียบร้อยกว่าห้องมิ้งไหนขอเช็คซิว่าเป็นไงบ้าง
ล้างเท้ายังมิ้ง
ไม่ล้างไม่ล้างไม่ล้างขึ้นเตียงได้เลยเปล่า
ล้างเท้ายัง โอ้ปูนอน
ห้องนี้ก็สวยนี่เป็นอีก room type หนึ่งค่ะอันนี้จะอยู่บนตึกแล้วก็มองเห็นวิวทะเล แต่ถามมิ้งมิ้งชอบห้องพูลวิลล่ามากกว่ามิ้งว่ามันสุดปังแต่ห้องนี้ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็วิวดีด้วย
ทำไมชอบห้องนี้เพราะว่ามันจะดูแบบว่ามินิมอลนิดหน่อย
อันนี้มันจะดูเก่าๆเนอะ
ใช่ไม่ชอบแบบวิลล่า
ก็สวยคนละแบบว่าไงคะ
ชมวิว
<laughs> อารมณ์ดีอะไรวะ
พี่ฟิล์มแกล้งไอ้มิงกันปะ
แกล้งแกล้ง
พี่ฟิล์มเอาว่าพี่ฟิล์มอุ้มมันโยนลงน้ำดีไหม
ได้
เราจะสำเร็จปะ
สำเร็จ
คอยดูนะ ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว ทำไมต้องสะพายกล้องตลอดเลยอะ
อันนี้กล้องพี่ฟิล์มต้องสะพายไว้เพราะกลัวโดนอุ้มตกน้ำเพราะเมื่อกี้ไปผลักเขาไว้
<laughs> เราเป็นคนถ่ายคลิปแล้วเราก็ต้องใส่หมวกมิงไว้ แล้วก็เอากระเป๋ามิงมา แล้วก็จะถือ vlog อยู่เราไม่โดนแน่นอน
จำไว้นะ คนถ่ายจำไว้เลยนะกับอีกคนสมรู้ร่วมคิดเนี่ย
ใคร
อืมไม่ใช่ไปตามน้ำ
จำไว้เลย
อันนี้
ไม่เข้าใจหรอกว่าหนาวมันรู้สึกยังไง
อันนี้หนาวหรือว่าเจ้าเขา
ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า จบทริปหัวหินนะคะ สลบไปแล้วสองอัตรา
เหนื่อยละ
เหนื่อยนอนอ้าปากแหละงวงเงียงวงเงีย
เหนื่อยละ เหนื่อย
ใครอยากเห็นมิงไปที่ไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ข้างล่างเลยแล้วเดี๋ยวมิงจะพาไปในทริปหน้าเนาะส่วนวันนี้เนี่ยไปกันก่อนนะคะ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งด้วย บ๊ายบาย